Healthy Lab รายการที่ทำให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสนุก สวัสดีค่ะ มินนะคะ เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเมื่อเจาะเลือดแล้วเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นผลตรวจสุขภาพแบบนี้ต้องผ่านกระบวนการอะไรกันมาบ้าง วันนี้ Healthy Lab จะพาทุกคนไปทัวร์ห้องปฏิบัติการของ N Health นะคะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำด้านการตรวจวิเคราะห์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยอันดับต้นๆในไทยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ N Space สาขาซอยศูนย์วิจัย ศูนย์ดูแลสุขภาพของ N Health ค่ะ เดี๋ยวมินกำลังจะเข้าไปเจาะเลือดแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเลือกเป็นแพ็กเกจตรวจไขมัน 4 รายการค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทานของทอดเยอะไปแล้วค่ะ อีกเดี๋ยวนะคะ เลือดของมินเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในหลอดนี้แล้วค่ะ ก่อนที่จะถูกส่งไปยังแลบเพื่อทำการตรวจวิเคราะห์ โดยพี่นักเทคนิคการแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคนเจาะเลือดให้เราค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยมีทั้งความเป็นมืออาชีพแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเลือดของมิ้นเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ใน transfer bag เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าใบนี้มีความพิเศษยังไงเหรอคะพี่แพรว
ค่ะหลังจากเจาะเลือดนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอาเลือดเนี่ยมาใส่ในกระเป๋าเก็บสิ่งส่งตรวจโดยเฉพาะกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิตลอดระยะเวลาการเดินทางซึ่งในกระเป๋าเนี่ยจะมี Data Logger มีเครื่องบันทึกอุณหภูมิทำให้เรามั่นใจได้ว่าสิ่งส่งตรวจเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำเอาสิ่งส่งตรวจไปส่งยังห้องแลบภายใน30นาทีค่ะ
โห มองจากภายนอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่ามีเทคโนโลยีเยอะขนาดนี้ เอาละค่ะ งั้นเราตามพี่แพรวไปที่ห้องแลบกันเลยดีกว่า เชิญค่ะพี่แพรว
ไปค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเลือดของมิ้นเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในห้องแลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพี่ที่จะพาเราเข้าไปเยี่ยมชมแลบของ N Health ในวันนี้นะคะ ก็อยู่ข้างๆมิ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่แอน
ค่ะน้องมิ้นตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Clinical Lab ค่ะ พี่แอนขอเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ ด้วยความที่ N Health เราค่ะ มีรายการตรวจหลากหลายร้อยรายการนะคะ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงแบ่ง lab ของเราออกเป็น 6 lab ด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะดูแลรายการตรวจที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ 1 ใน 6 lab นั้นก็คือ Clinical Lab ค่ะ โดย Clinical Lab เรานะคะ มีรายการตรวจหลายร้อยรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจการทำงานของตับ หรือตรวจระดับไขมันในเลือดเป็นต้นค่ะน้องมิ้น
แค่ฟังก็รู้สึกน่าสนใจมากๆแล้วค่ะ เราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยได้ไหมคะ
โอเคค่ะน้องมิ้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ
โอ้โห ข้างในเนี่ยใหญ่กว่าที่เห็นจากข้างนอกเยอะมากเลยนะคะพี่แอน แล้วเลือดมิ้นที่เจาะมาแล้วเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ไหนบ้างเหรอคะ
ค่ะหลังจากที่พี่โลจิสติกนะคะนำเลือดมาส่งยังห้องปฏิบัติการแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอุณหภูมิว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้หรือไม่นะคะ เลือดตัวนี้ค่ะ ก็จะถูกนำเข้าเครื่อง centrifuge หรือเครื่องปั่นเหวี่ยงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นเลือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตรวจสอบคุณภาพของสิ่งส่งตรวจนะคะ ว่ามีความขุ่นหรือเปล่า มีเม็ดเลือดแดงแตกหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นนักเทคนิคการแพทย์ค่ะ ก็จะนำเลือดเข้าสู่เครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเลือดเข้าสู่เครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติแล้วก็จะมี robot ค่ะ ในการนำ tube เลือดนั้นไปตรวจวิเคราะห์ผลที่ได้ค่ะ จะถูกส่งกลับมายังระบบ LIS ของเรานะคะ โดยที่นักเทคนิคการแพทย์จะต้องเป็นคนตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนและความน่าเชื่อถือก่อนที่จะรายงานผลออกไป ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็คือการตรวจวิเคราะห์ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่ะ หรือ CBC หากใครที่เคยเจาะเลือดนะคะ แล้วเห็นใบรายงานผลที่เขียนคำว่า CBC หรือ Complete Blood Count ก็คือของเราตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัตินะคะ หน้าตาแบบนี้นี่เองค่ะ
แอบมีคำถามหนึ่งค่ะพี่แอนถ้าอยากจะทำงานที่เนี่ยค่ะต้องจบมาอะไรมาเหรอคะ
ค่ะ อ๋อ ถ้าอยากทำงานที่นี่นะคะ ก็คือน้องๆ จะต้องเรียนในสาขาเทคนิคการแพทย์ หรือสหเวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องไปที่ไหนกันต่อเหรอคะ
โอเคค่ะ น้องมิ้น เดี๋ยวพี่แอนขอส่งไม้ต่อให้กับแลบล่าสุดของเราเลยค่ะ นั่นก็คือแลบ NMG ค่ะ น้องมิ้น
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่โปยค่ะเภสัชกรหญิง ดรอิทธิพรเชื้อไตรสอนผู้อำนวยการฝ่ายนวัตกรรมของ N Health Genomics ค่ะ พี่โปยคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วคะ
นี้เราอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ N Health Genomics ค่ะน้องมิ้น
แล้วจุดเริ่มต้นของ N Health Genomics เนี่ยมันเกิดจากอะไรหรอคะ
มันเกิดจากการค้นพบเกี่ยวกับสารพันธุกรรมของมนุษย์ หรือเรียกว่ายีนนะคะ ถ้าเราสามารถรู้ว่ายีนแต่ละคนตาสีฟ้าทำไมเราถึงตาสีฟ้า ก็เหมือนกันค่ะเกี่ยวกับการรักษา ถ้าเรารู้ว่าบุคคลไหนควรจะได้รับยาอะไรในการรักษาอะไร มันก็จะช่วยให้การรักษาตรงจุดมากขึ้น ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของแลบนี้ขึ้นมาค่ะ
อยากรู้จังเลยว่าห้องแลบของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากแลบที่อื่นยังไงบ้างคะ
ที่แตกต่างคือเครื่องมือค่ะน้องมิ้น เห็นตัวเล็กๆเนี่ยข้างๆน้องมิ้นเนี่ยราคาไม่เล็กเลยนะคะน้องมิ้น
กระซิบบอกได้ไหมคะพี่ปอยว่าราคาเท่าไหร่
โอ้ เรื่องนี้เกือบ 20 ล้านเลยค่ะน้องมิ้น เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลย สามารถตรวจวิเคราะห์ในสิ่งเล็กๆ หรือว่าเรียกว่าสารพันธุกรรมได้นะคะห้องปฏิบัติการของเราค่ะมีการสกัดนะคะ ต่างจากห้องแลบอื่นก็คือว่าเรามีการใช้ robot นะคะในการสกัดเพื่อให้มีความแม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดเลยค่ะ น้องมิ้น ตอนนี้เราอยู่ในห้องปฏิบัติการ N Health Genomics แล้วค่ะเป็นยังไงคะ
อืม
นี่คือเครื่องไฮไลท์เครื่องแรกของเราเลยค่ะน้องมิ้น ที่พี่บอกให้ฟังก็คือเครื่องตัวนี้นะคะ เป็น robot นะคะ
อืม
ที่ช่วยในการสกัดนะคะ ในส่วนของ DNA ค่ะ
แล้วตัวเครื่องเนี้ยค่ะมันช่วยตรวจใน test อะไรบ้างคะพี่โปย
โอ้หลากหลายมากมายค่ะ แต่ปัจจุบันที่เราใช้เยอะค่ะ เราใช้ในการตรวจ test ของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าตรวจดูว่าน้องมีดาวน์ซินโดรมหรือเปล่าค่ะ
อืม อ๋อน่าสนใจมากเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปส่วนห้องถัดไปค่ะ ที่เป็นในการส่วนวิเคราะห์ค่ะ
อืม
ตอนนี้เรามาอยู่อีกเครื่องนึงแล้วเนาะเครื่องนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสกัดสารพันธุกรรมหรือ DNA ของเรานะคะ
ค่ะ อืม
ที่เมื่อกี้น้องมิ้นเห็นมาจากหน้าต่างเลยเนาะ
อื
ใช่ เครื่องนี้นะคะ ชื่อว่าNextSeq 550DX นะคะน้องมิ้น
เครื่องนี้ใช่เครื่องที่พี่โปยบอกว่าราคา 20 ล้านหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่เกือบถึง 20 ล้านเลยค่ะ
อุ้ยแล้วจุดเด่นของเครื่องนี้คือทำอะไรได้บ้างคะ
เครื่องนี้นะคะเป็นตัวเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะสารพันธุกรรมหรือ DNA ของเราค่ะ เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวในไทยเลยค่ะ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์นะคะ
ซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะทำเทสอะไรได้บ้างคะพี่โปย
โอ้ก็หลากหลายมากมายค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ที่เราทำที่แลบนะคะ การตรวจคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ ที่เราเรียกว่า NIPT ค่ะ by N Health ของเรานะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ที่เราทำบ่อยๆเลยค่ะ คือการตรวจในส่วนของมะเร็งอะค่ะ ที่เป็นในส่วนของ Comprehensive Cancer ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่โปยมากๆเลยค่ะได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวมิ้นเนี่ยขออนุญาตกลับไปรอที่ N Space เพื่อรอผลตรวจของมิ้นก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้ไปเห็นกันแล้วนะคะ ว่าหลังบ้านการทำงานของศูนย์ดูแลสุขภาพแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไง อีกไม่นานเกินรอค่ะ ผลตรวจสุขภาพของมิ้นเนี่ยก็จะออกมาแล้วค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากศูนย์ดูแลสุขภาพ N Space นี้แล้วนะคะ N Health เนี่ยก็ยังมีสาขาที่กระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า 20 สาขาเลยค่ะ ผลตรวจมาพอดีเลยค่ะ ใช้เวลาเนี่ยไม่เกิน 4 ชั่วโมงเท่านั้น ก็จะมีไฟล์เนี่ยส่งมาที่อีเมล ซึ่งจะต้องมีการเข้ารหัส รับรองว่าข้อมูลการตรวจเนี่ยไม่รั่วไหลแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าผลตรวจนะคะ มีรูปแบบเป็นรูปเล่มเนี่ยเช่นการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงทาง N Health นะคะ ก็จะมีบริการจัดส่งถึงบ้านผ่าน DHL เท่านั้นค่ะ มาดูผลตรวจไขมันของมิ้นกันค่ะ ในผลตรวจนี้นะคะ ก็จะมีบอกรายละเอียดค่ะ ว่าค่าที่เราตรวจเนี่ยอยู่ในระดับไหน เมื่อเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานค่ะ อย่างของมิ้นเนี่ยถือว่าค่าไขมันปกติรอดแล้วค่ะ หากท่านใดสนใจดูแลสุขภาพก็อย่าลืมนึกถึง N Health นะคะ และหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม N Health กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ